สวัสดีครับทุกคน วันนี้ก็อยู่กับพี่เจแล้วก็
แล้วก็
น้องเจษเช่นเคยครับ วันนี้เรามาเล่นเกมอะไรกัน พร้อมแล้วก็ไปลุยกันเลยครับทุกคน
ดู โอ้
ติด
โอ้ โอ้
Amazing.
กา กา
กราบกราบกราบ
กา โอ้ โอ้ โอ้
โอ้
โอ้
เย้
Amazing.
มา ลุย let's go พร้อมแล้วก็ไปลุยกันเลย
เออ เออ
มา
เออ เออ
ยอด
เออ
สุดยอด
เออ
เย้
Amazing.
เอาไป
เอาอะตัวไหนดี
พร้อมแล้วก็ไปลุยกันเลย
อ้า อ้า
หน้าบ้านพวกเราเล่นกันมา
อ้า เออ อ้า
โด
อ้า
โดลูกโดโด
โด
โด
โอ
ลูกมันโดเกินไป โดเกินไป ปล่อยให้มันแฟบลงมาบ้างอะไร
เออ โอ้
โด
จะกูจะกู
มันโดเยอะเกินไปลูก
จะกู
จะแข็งตลอดเวลา
สีแดงเลดเลดล็อกล็อกกี้
นี่ดูเรียกแบบนี้มา โด
พ่อข้ามมันนี้ได้หรือเปล่า
โด นี่ไปแล้วเล
เอ๊ เอ๊
เล กระดังเฉย
เ
เล
เล
มันสูงไปมันติด
เล
เดี๋ยวนกตาย มันจะเลไปที่ไหนนกตายหมดแล้วเนี่ย เบาๆดิเล
เล
จะไปเร่งมันทำไมแล้วเดี๋ยวลูกมันก็ติดแล้ว
ว่ามันจะทำไอ้อันนั้นได้หรือเปล่า
ไม่ข้ามเราจะเข้ารู้
เล
มี
เล
มี
บีบี
เดี๋ยวมันเป็นรถแว้นเลย เย้
Amazing.
ไปไป
มันจะเจ็บต่อบ้างนะ
ไปไป
จุ๊บ จุ๊บ
จิ๊บ
จุ๊บ
จิ๊บฝีมือไว้
จุ๊บ
จิ๊บ ไปได้ไหมแกะ
บอกว่าเฮ้ยมันอยู่ไปมันจี
ขอขอบคุณที่เข้ามารับชมนะครับ ฝากกดติดตามช่อง Ji Family ด้วยนะ
อ๋อ
พี่เจไปก่อนครับทุกคน
ทำอะไรอ่ะ
บ๊ายบาย สวัสดีครับ
ทำไมมันจับคอมันแปลก